เวลานี้ เรากำลังทำพิธี อบรมครุสาสมาธิ มาเป็นวันที่ 44 วันแล้ว ทั้งหมดจะเป็น 49 วัน แล้วก็ในแต่ละวันนั้นก็มีเจ้าภาพ ถวายอาหารทุกวันน่าปลื้มใจ เพราะว่าพระ500ก็ไม่ใช่น้อย โยมก็มาวันนี้ยังไม่มีรายงานมา 12,000 คน ลบสถิติเลย วันแรงงาน 6,300 วันฉัตรมงคล 12,000 ไม่มีที่วัดไหนมีใส่บาตรมากเท่านี้แล้วถือว่าเป็นประวัติการ แสดงว่า โยมมีความเข้าใจว่า หลวงพ่อกำลังทำอะไรอยู่ คือกำลังจะให้พระท่าน ได้ศึกษาสมาธิ ทั้งอย่างต่ำอย่าง ชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูง นำเอาไปเผยแพร่ ทั้ง500ท่านก็ตั้งใจ ศึกษาเต็มที่ ได้ความรู้อันนี้คือการดำรงไว้ ซึ่งพระพุทธศาสนา และช่วยกันทำพระพุทธศาสนาให้สวยงาม บัดนี้มันมีพวกด้วงหรือว่าพวกอะไรมา ชัยต้นไม้ต้นไม้นั่นก็คือพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น พวกด้วงต่างๆนี่ ถ้าหากว่า ทางที่ผู้เข้าใจจริงๆแล้ว ก็สามารถกำจัดด้วงออกไปได้ ให้เหลือแต่ความบริสุทธิ์ พระพุทธศาสนาก็จะบริสุทธิ์และก็จะงดงาม เพราะว่า บรรพบุรุษของเรานั้น ท่านได้รักษาพระพุทธศาสนาด้วยเลือดเนื้อพลีชีวิตเลือดเนื้อของท่าน รักษาพุทธศาสนาให้อนุชนพวกเราต่อมา เพราะฉะนั้นพวกเราก็มีหน้าที่รักษาพระพุทธศาสนาให้งดงาม ที่จะได้เป็นที่เคารพบูชาและสืบต่อพระพุทธศาสนาให้เป็นประโยชน์ พระพุทธศาสนานั้น ท่านแสดงไว้ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้วันมาฆบูชา หลวงพ่อย่อเอาคำเดียวสะจิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธานสาสนัง สะจิตตะปริโยทปนังแปลว่าเชิญทุกท่านทำสมาธิเถิด ทำสมาธิให้ใจสงบ เอตังพุทธานศาสนังชื่อว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเวลานี้หลวงพ่อพาพระเดินจงกรมนั่งสมาธิเช้า1 ชั่วโมง ตอนบ่ายเดินจงกรมนั่งสมาธิอีก1 ชั่วโมง ในระหว่าง2 ชั่วโมงนี้หลวงพ่อก็แสดงอธิบายเรื่องของสมาธิ2 ชั่วโมงไม่มีหยุด วันบางวันถ่ายท้องก็ทนเอา ก็ทำได้มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ หลวงพ่อก็มองดูพระที่สวดมนต์ด้วยกัน แล้วก็เดินจงกรมด้วยกัน นั่งสมาธิด้วยกันมองดูแล้วงดงามน่ากราบไหว้บูชาและถ้าหากว่า รักษา พระพุทธศาสนาให้งดงามเช่นนี้อาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่ควรกราบไหว้เป็นผู้ที่ควรบูชาเป็นผู้ที่ควร แต่บริจาคทานอนุตตรังปุญญเขตสังโลกัสสะเป็นนาบุญอันเลิศของโลก นี่ท่านแสดงไว้ในสังฆคุณอย่างนี้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการที่หลวงพ่อดำเนินการใน49วันนี้ พวกญาติโยมจึงไม่มีการถอยหลังทั่วประเทศ ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพทั่วประเทศได้พากันมาใส่บาตรที่วัดนี่แสดงถึงน้ำใจ หรือแสดงถึงท่านทั้งหลายมีจักษุธรรมจักษุเกิดขึ้นว่าการปฏิบัติเช่นนี้สามารถที่จะรักษาพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ผุดผ่องใสไปได้ ขอท่านทั้งหลายจงภาคภูมิใจว่าการที่มาสนับสนุนการปฏิบัติสมาธินั้นเป็นความที่ถูกต้องในคำที่ว่าสจิตตปริโยสปนังเอตังพุทธานศาสนัง เมื่อพวกเราได้พากันทำสมาธิ สะสมพลังจิตให้มีพลังจิตสามารถควบคุมจิตใจได้แล้ว ความขัดแย้งแม้จะเกิดขึ้น ใหญ่โตเพียงใดสามารถลดระดับเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลกเพราะเหตุที่ ไม่สามารถจะทำสมาธิได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจได้เพราะไม่มีพลังจิต ความขัดแย้งไม่ต้องมากเท่าหัวไม้ขีดไฟมันก็กระพือเป็นความขัดแย้งใหญ่โตเป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอันตรายต่อโลกเพราะฉะนั้นคำว่าสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานุสาสนังให้ทำสมาธิสมาธิจะเป็นเบรก สมาธิจะเป็น ทำให้เกิดดวงตาแล้วก็สามารถรักษาพุทธศาสนาได้ตัวของเราก็เป็นสุขประชาชนในโลกก็เป็นสุขครอบครัวเป็นสุขสังคมเป็นสุขประเทศชาติเป็นสุข โลกเป็นสุขเพราะเหตุสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานุสาสนังนี่เองสวัสดี